ตื่นเต้นตื่นเต้นก็เลย
มีแฟนยังคะ
มีแล้ว
แฟนชื่ออะไรคะ
อันนี้เริ่มยังฮะ อันนี้เริ่มยังฮะ
เราคุยไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
อันนี้
แต่ on ไมค์คุยไปเรื่อยก่อน
อ่า
on ไมค์อ๋อ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
เอามาบ้านหลังใหม่ค่
ศิลปินใหม่ค่ะศิลปินใหม่
ครับผม
ะ
LOVEiS
ก็พูดได้อย่าง Official แล้วเนาะครับ ก็ได้มาอยู่ใต้บ้าน LOVEiS Entertainment นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวในการเป็นศิลปินของผมด้วย ก็หลังจากที่เป็นศิลปินอิสระมาโดยตลอดนะครับผมวันนี้เรามีเอ่อมีค่ายเป็นของตัวเองแล้วไม่ใช่ค่ายเป็นของตัวเอง เรามาอยู่ค่ายเขาแล้วใช่ครับผมครับผม
คืออย่างตอนที่ผ่านมาโอบค่อนข้างมี passion กับการที่จะเป็นศิลปิน
ทำเพลง
ครับผม
ทำไมถึงแบบรู้สึกว่าอ่ะเราคงต้องมีค่ายมา support แล้ว
เอ่อเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะครับ มันมี opportunity ที่ดีๆสำหรับการที่เอ่อเราการที่ทางพี่จี๊บเป็นคนหยิบยื่นให้เนาะผมก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ การที่เราเข้ามาอยู่ค่ายมันเป็นเหมือนอีกหนึ่ง step ด้วยแหละที่โอบจะก้าวแบบว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางแล้วกันที่จะทำให้โอบดูเติบโตขึ้น หรือว่าเติบโตขึ้นในการเป็นศิลปินครับ
เป้าหมายกับ LOVEiS
ผมมีเป้าหมายอยู่ครับ
ระหว่างโอบ
เออ
ผมมีเป้าหมายอยู่แต่ผมยังบอกไม่ได้ครับ
อ้าว
ใช่แต่ว่าผมกับพี่จี๊บเคยคุยกันแล้วว่า มันไม่ได้ง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ยาก แต่ว่าเราจะทำให้มันได้
คือก่อนหน้านี้เราทำเพลงเองมันก็จะเป็นการตัดสินใจของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสิ่งที่เราอยากทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอมาอยู่LOVEiS
ครับ ใช่ครับ ครับ
มันมีข้อจำกัดตรงนี้ไหม
พอมีค่ายเออ
เอ่อพอมีค่ายแล้วเนี่ยก็จะโชคดีตรงที่มีคนเข้ามาช่วยดู
อืมอืม
direction ของเรา หรือว่าดูแนวเพลงของเราให้มันอยู่ในลู่ในทางที่เขาอยากจะให้ go ใน way แบบนี้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันยังเป็น input จากเราอยู่ หมายถึงว่ามี input ของศิลปิน เพราะเรารู้สึกว่าหลาย ๆ คนจะพูดว่าเอ่อถ้าศิลปินคนนี้อยากจะสื่อสารอะไรให้คนฟัง ถ้าเขาไม่รู้สึกอินหรือว่าไม่ได้แบบเป็นเรื่องของเขาหรือว่าแบบเขารู้สึกอินจริงอ่ะคนฟังจะไม่รู้สึกถึงสิ่งนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็โอเคในการที่แชร์กับค่ายใช่ไหมไม่ได้เอาตัวเองเป็น
ใช่ครับ ไม่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เราไม่ได้เอาตัวเองไปร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม มันดีตรงที่มีคนช่วยกัน brainstorm ด้วยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คือผมได้เข้าประชุมเพลงแล้วเรารู้สึกว่า เออดีเหมือนกัน ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้เลยอะไรเงี้ยที่ผ่านมา
อืมเพราะเราไม่จำเป็นต้องส่งให้เพลงให้คนคนเดียวฟังแล้วเราฟังแค่
ใช่ครับ
ที่หมาย
ใช่
ความเห็นคนคนเดียวแล้ว
คนคนเดียวที่หมายถึงปลาง
ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวโอบงงว่าใคร
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราแบบว่าเราไม่ได้สื่อสารกับทีมนักเขียนเพลงหรือว่าอะไรคนเดียวแล้ว เรามี
เออ
ทีมคอยช่วย support อะไรเงี้ยว่าแบบมีการ brainstorm ว่าโอบควรจะไปใน way แบบนี้หรือว่าไปในทางแบบนี้ดนตรีแบบนี้ดีกว่ากันอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษาไหมคะปรึกษาไหมพอมาอยู่LOVEiS
อะไรนะครับ
ปรึกษาโอบ
ปรึกษาน้องปางไหมคะ
เออเออเออปรึกษาปลางไหม
ปรึกษาอย่างเช่นอะไรบ้างครับผม
อืม
เรื่องเพลงเรื่อง
อา
คือเมื่อก่อนคุณจะต้องส่งเพลงให้เขาฟังใช่ไหมว่า
แบบ
ครับผม
เออ
จะปล่อยแต่ตอนนี้คือคุณมีทีมเพลงไง
อาจริงๆแล้ว
ก็ยังต้องส่งเพลงเหมือนเดิมไหม
ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ
ใช่ยังไม่เสร็จแต่ว่ามีปรึกษากันมีคุยกันครับผมว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เคยเป็นศิลปินที่อยู่ในฐานะการเป็นแบบศิลปินมีค่ายมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นนะก็ลองดูแล้วกันว่าเออเราอยู่แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมใช่
หรือว่าหยิบเรื่องราวความรักเรามาอยู่ในเพลงเลย
ฮะ
มีส่วนร่วมแบบนั้นเลย
จริงๆแล้วมันก็มี input อยู่แล้วครับหมายถึงมี input อยู่ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอย่างที่โอบบอกไปเนาะว่าถึงแม้เราจะแต่งเพลงรักถึงแม้เราจะแต่งเพลงเศร้าแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันยังต้องเป็นเรื่องที่เราแบบเอ่อรู้สึกอินกับมันแล้วก็อยากจะสื่อสารให้คนฟังครับ
มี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 จีบจีบเข้ามาอยู่ค่ายเดียวกันไหมคะ
อ่าเพราะเขาหมด
อะไรนะครับ
เขาหมดสัญญาแล้วไง
สัญญาเขาอิสระแล้ว
ผมไม่ได้มีหน้าที่ในการจีบเขาครับ จะต้องเป็น
เอ้า
เอ่อ หมายถึงว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ในการจีบเขามาอยู่ในค่ายนี้ คือผมรู้สึกว่าแต่ละคนเขามี choice ในการเลือกในการเดินทางเอง เพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ โด่งดังนะ มีความสามารถ มีความตั้งใจ หลาย ๆ คนก็อยากจะได้ตัวเขาไปแหละ
แต่ทุกคนคาดหวังไว้ให้เขามาอยู่กับกับเราไง
คือเขาอยากเห็น
ให้มาอยู่กับผมเลย
อืม
ให้มาอยู่กับค่ายเขาไม่ได้ให้มาอยู่กับผม
เออ
อยากให้อยู่ค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
ก็ต้องลองดูว่าเขาคุยอะไรกันยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ ผมรู้สึกว่าเขาอะมีความสามารถแล้วเขามีความแบบมีความคิดเห็น แล้วก็มีเส้นทางในการเดินของเขาเองแหละ แล้วเขาจะรู้สึกว่าค่ายนี้ค่ายนั้นค่ายโน้นเหมาะกับเขาเองครับ ใช่
แต่คืองานเพลงของอบจะได้ดูเมื่อไหร่
งานเพลงของโอบอะครับ งานเพลงของโอบเริ่มแล้วครับ แต่ว่า เอ่อจะได้ดูช่วงประมาณกลางปีอะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ เพราะว่ามันมี process ในการทำงานของมันเนาะ เพราะว่าแต่ละเพลงเรามีการวาง direction มีการวางเอ่อเนื้อหาเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยู่ในช่วง process ของการทำอยู่ ใช่ครับ
ครบอัลบั้มเลยไหมลูก
เอ่อครบอัลบั้มเลยเหรอครับ
คุณอยาก เออเพราะคุณ
ไม่แน่ใจว่าครบอัลบั้มไหม แต่ปีนี้คิดว่ามีประมาณ สาม เพลงครับ
เออเลย
ใช่
แต่ว่าที่ที่ไม่ต้องรอคือพรีเวดดิ้งเหรอคะ
อ่ะถ้า
อะไรนะครับ
คน
ฮะ
อ่ะภาพแฟชั่น
แซวที่เห็น
ที่ไม่ต้องรอคือหนังครับผมที่กำลังจะ
ล่าสุด
on air วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับผมมีหนังที่มีชื่อเรื่องว่าสวัสดีวันจันทร์นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับผมวันที่
อ่ะทำ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้
ทำถึงแฟชั่นล่าสุดแล้วคนบอกว่าพรีเวดดิ้ง
อ๋อแฟชั่นล่าสุดอ๋อยังวนกลับมาได้อยู่เหรออ๋อโอเค
อ่ะแล้วคนบอกว่า ได้แล้วคนบอกว่ามันมันพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้
เขาไม่ยอมไปทำไม
อ๋อ มันเป็นงานสินค้า ใช่ เราไปถ่ายงานร่วมกัน อย่าลืมนะครับผม งานคู่ก็ยังสามารถจ้างได้อยู่นะครับผม ก็สามารถจ้างได้เรื่อยๆเลย
เออ
มันเป็นงานคู่ไง
แต่มัน feel feel
แล้วมันเป็นการ represent วันวาเลนไทน์
อ่ะรู้สึกไงบ้างหลายคนแซวว่าเป็นพรีเวดดิ้ง
มันก็เลยแบบ เออเป็น feel แบบพรีเวดดิ้งเลยอะไรแบบนี้
รู้สึกว่ารูปสวยครับ
อ่า
ใช่ รูปสวยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็น่ารักดีครับผม คือหลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยเห็นแหละว่าเราถ่ายรูปออกมาแล้วเป็นยังไง ปกติจะเห็นแค่ผมแบบถ่ายรูปเขาหรือว่าเป็นรูปเดี่ยว
โอเค
หรือว่าเป็นรูปคู่
อ่า
แต่ว่ารูปคู่อาจจะไม่ได้เป็นแบบมีธีมมาครอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เอาจริงเขินไหมครับพรีเวดดิ้ง
อะไรนะครับ
เรื่องแฟชั่น
เขินไหมเขิน
ทำงานค่ะ
อ่า
ใช่
เห็น
เวลาถ่ายมันรู้สึกอยากถ่ายแบบจริง
คือคิด
ๆ เลยป่ะ
อะไรนะครับ อันนี้ชงตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังชงอยู่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็น
เออ
moment น่ารักดีครับ เราก็อยากจะเก็บรูปไว้แล้วแล้วมันก็เป็นแบบ มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันที่คนอาจจะไม่ค่อยเห็นเราถ่ายรูป feeling ประมาณนี้
คุณคิดว่าคอมเมนต์มันจะไปในทิศทางเดี
คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ไหมเหรอครับเอ่อก็ไม่คิดครับผมใช่รู้สึกว่ารูปน่ารักรูปสวยอะไรอย่างงี้ครับผมประมาณ
แล้วปางสวยไหมคะ
คนอื่นคิดหมดแล้วเนี่ยคนอื่นคิดหมดแล้ว
อะไรนะครับ
แล้วน้องปางสวยไหมคะ
เนี่ยเป็นพรีเวดดิ้ง
สวยที่สุด
เอ้ย หวานเจี๊ยบ
<laughs> ก็พี่อยากให้แบบผมตอบประมาณนี้ผมก็ตอบประมาณนี้แต่ผมว่าเขาสวยที่สุด
เออ
เออครับผม
โอเคนะคะ
เอ้ย
เนี่ยถ้าออกพูดคำนี้ตั้งแต่แรกมันก็จบไปแล้ว
เออเห็นไหมเออโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ตะล่อมตะล่อมมาอย่างงี้เนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เอาพี่ออยไปใส่กรงไหมคะ